คลิปนี้คือสูตรเลข10ทิศ เข้า 100% ถ้าไม่เบิ้ลหรือว่าหาบนะครับ งวดที่ผ่านมาหากใครติดตามก็ จะเห็นว่าเข้าตรงๆนะครับ นี่ อยู่นี่ <laughs> แต่ว่ามันเยอะนะครับก็ต้องมาคัดเอานะครับเอาใช้ตัวเด่นมาคัดก็ได้นะครับ โอเคนะ มาดูของงวด ที่ถึงกันเลย นี่ เห็นไหมครับ เอาไปคัดต่ออีกทีนะครับ แต่จะว่าไป สูตรเลขทิศไม่ค่อยมีคนชอบเพราะอะไรครับเพราะว่ามันเยอะนั่นเองนะครับ <laughs> แน่นอนครับเยอะ ก็อย่างที่บอกครับต้องนำไปคัดหรือว่าตัดอีกทีนะ โอเคนะครับ มีคนอยากได้ก็มาลงนะครับแต่ว่า คนไม่อยากได้ก็ ดูผ่านๆนะครับ โชคดี สวัสดีครับ